สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายอุทัยพาไปดูนะครับ ท่านได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ชื่อว่าความจริงจากจำเลย โดยมีเนื้อหาดังนี้ครับ วันนี้ได้ข้อคิดอันหนึ่งแต่ตอนนี้ก็อยู่ในการ คุกรุ่นในการหาทนายของชัยพลก็ต้องรีบหา ครั้งที่แล้วผมบอกไปว่านัดวันที่ 8 มีนาคม แต่ความจริงแล้วศาล ให้ส่งเอกสารก่อนวันที่ 31 มกราคม ถ้าทนายความน่ะทำไวมากเลยนะ ที่มาเตรียมเอกสารแล้วก็มาส่ง ได้ยินข่าวว่าทีมทนายเดิมจะรีบลงมาแจ้งต่อศาลในการมาถอนทนายนะ ก็ได้ยินข่าว แต่สาระวันนี้น่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับใครครับ มันเกี่ยวกับตัวจำเลยนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือความจริงของจำเลย หรือความจริงจากจำเลย จำหัวข้อไม่ได้ละ ความจริงของจำเลยน่าจะเป็นตัวนี้นะ สืบเนื่องมาจาก 3 ข้อของท่านทนายอนันต์ชัย 1 ในนั้นน่ะก็คือความจริง ซึ่งจะต้องมอบให้กับทนาย ตัวทนายเราเนี่ยเมื่อรับว่าความในคดีอาญา โดยเฉพาะคดีที่เราเป็นจำเลย ส่วนเป็นโจทก์นั้น ถ้าไม่เอาความจริงมาบอกนั้น โดนตายเลยนะ โดนฟ้องเท็จตายเลย แต่จำเลยเนี่ย สิ่งที่ทนายเราคาดหวังเลยเนี่ยนะทุกคน ที่เขียนเหมือนท่านทนายอนันต์ชัยทุกคนก็คือ เมื่อได้รับ การว่าจ้างตกลงหรือตกลงว่าคดี สิ่งหนึ่งที่ ซึ่งจะพยายามเรียบเรียงถามจากจำเลยก็คือความจริงมันเป็นอย่างไร ก็คือถ้าได้ทำก็บอกด้วย ถ้าไม่ได้ทำก็แล้วแต่ ความจริงมันเป็นอย่างไร ได้ทำก็บอก ได้ทำ ไม่ได้ทำก็บอกไม่ได้ทำ แต่นี่คือความคาดหวังของทนาย แต่ความจริงจากใจจำเลย มันเป็นคนละเรื่อง กับความคาดหวัง บางครั้งน่ะ ความคาดหวังเราเอาสมมุติฐานของเราเป็นที่ตั้งโดยเฉพาะคดีที่ดังๆ เหมือนคดีชมพู่ ซึ่งเราก็ติดตามข่าวสารจากหลายช่องทาง ซึ่งมันมีหลายฝ่าย ฝ่ายที่จะเอาตัวจำเลย ทุกวันนี้น่ะ เขาก็จะเอาแต่ฝ่ายเขา ก็คือมุมมองของเขาก็ สาดกันออกมา จากเป็นพยานหลักฐาน ในสื่อ ถ้าท่านทนาย ท่านนั้นเนี่ย ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกไม่ได้เข้ามาทำคดีของลุงพล แต่ติดตามคดีนี้ก็จะตั้งสมมติฐานของตัวเองอย่างหนึ่งไว้ก่อน ผม ก็ไม่อยากรื้อฟื้นสมมติฐาน ผม เพราะว่าผมก็เขียนวิเคราะห์หลายๆครั้ง และเดี๋ยวนี้น่ะก็ไม่ได้เปลี่ยนก็คือ เอาไปเนี่ยตัวจำเลยไม่น่าได้เอาไปเพราะว่าเขาก็ไม่น่าใช่กระดุมเม็ดแรกนะเพราะว่าช่วงเวลาที่จะเอาไปเนี่ยมันน้อยแล้วก็มันสับสน กับเวลาที่น้องหายนะ แล้วก็ยังเชื่อไม่ได้ว่า ตัวไหนเป็นตัวไหนกับประมาณว่าในความคิดผม ผมก็เชื่อว่าไม่ได้เอาไปแต่อย่างอื่นก็ไม่พูดแล้วนะความคืบหน้าล่าสุดจากทาง YouTube ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลท่านได้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับ ซึ่ง เกี่ยวข้องกับลุงพลโดยมีเนื้อหาดังนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ มีกระแสข่าวจากทางอธิบดีกรมข่าวลือได้รายงานมาเมื่อเช้านี้ว่า พณท่านครับ ท่านทนายสมเกียรติครับมันมาแล้ว มันมาแล้วครับ เขาบอกมันมาแล้วครับท่าน เมื่อคืนกลายเป็นข่าวลือว่าเมื่อคืนนี้ทนายสมเกียรติได้จัดงานเปิดตัวที่จะไปรับทำงานคดี No ข่าวลือครับทุกท่านแสดงว่าไอ้คนที่ไปปล่อยข่าวลือเนี่ยนะครับไม่ได้ดูหัวข้อเลยว่าเติมใจให้กัน ไม่ได้จัดงานแถลงข่าวเพื่อเปิดตัวรับทำคดีสักหน่อย ทำไมถึงทำ คดีให้กับผู้ต้องหาล่ะคะ แอดมินอยู่ไหมเนี่ย คืออย่างนี้นะครับ ผู้ต้องหาก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับตราบใดที่ศาลยังไม่ได้พิพากษา และผมเองก็เป็นทนายความส่วนหนึ่ง ในคดีที่ดูแลผู้ต้องหาอย่างที่ทุกท่านได้ทราบว่าคดีย่อยๆทั้งหมดผมได้รับทำไว้หมดเลย จะว่าย่อยก็ไม่ได้นะครับปวดกระบาลเหมือนกัน คดีพญานาค เพราะฉะนั้นเราอย่ากล่าวหากัน ผมขออนุญาต FC หรือท่านที่มาชม อย่ามากล่าวหาว่าโน่นว่านี่ว่านั่น กันเลยนะครับ มีข่าวลืออีกครับว่าทนายสมเกียรติเนี่ยแอบซุ่มเงียบมาติดต่อลุงพลเรียบร้อยแล้ว No ข่าวลืออีกครับ เนี่ย หัวโนมา2โนแล้วนะ ไม่รู้จะมีโนที่3อีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเมื่อคืนจัดงานเพื่อพี่น้อง YouTube และลุงพลเพื่อให้มาผ่อนคลาย ทุกท่านน่ะเห็นไหมครับสนุกไหมฮะ ขอบคุณนะฮะ คุณบีบอกว่าผู้ต้องหาก็เป็นคนเหมือนกัน วันหนึ่งน่ะ ถ้าคุณตกเป็นผู้ต้องหาทั้งที่คุณยังไม่ถูกพิพากษาคุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ซึ่งท่านได้โพสต์ข้อเขียนที่ชื่อข้อเขียนว่าสมการที่ 3 โดยคลิปนี้เป็นตอนที่ 2 นะครับ มีข้อความดังนี้จึงมีการไปลงประกาศไว้เป็นหลักฐานที่เพจมุกดาหารว่ามีเด็กหญิงน่ารักตัวน้อยๆ หายออกไปจากบ้านเมื่อช่วงของวันที่ 11 เวลา 7:30 น.ถึง 9 น.เพื่อสร้างเรตติ้ง ไม่นับ YouTube Facebook ที่ช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์อีกจำนวนมาก แต่แผนงานที่วางไว้ผิดพลาดทำให้เด็กน้อยตัวเล็กๆผู้น่าสงสารถึงแก่ความตาย โดย ฆาตกร มีนามว่า ฮีทสโตรก นั่นหมายถึงร่างกายถูกความร้อนจัด ซึ่ง จำไม่ผิด แม่นยำ ยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์คือ 40 องศา นั่นหมายถึงร้อนสุดๆ เมื่อเด็กน้อยถูกจับขังไว้ในที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก แถมอากาศร้อนจัด ร่างกายภายในจึงขาดน้ำ น้ำออกมาจากตับ ปอด ผลทำให้เกิดอาการช็อก ถ้าส่งโรงพยาบาลไม่ทัน ก็จะถึงแก่ความตาย เหมือนพวกรถโรงเรียนลืมเด็กไว้ในรถตู้ กว่าจะนึกได้เด็กช็อกตายไปแล้ว เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงจาก ขังไม่ลืมเป็นขังจนตาย ทำให้เรื่องบานปลาย จำต้องเอาเด็กไปซ่อนไว้เพื่อไม่ให้พวกตนเองมีความผิด นั่นคือที่มาเด็กเดินขึ้นไปตายเองบนเขา แต่สมการนี้คนโง่เท่านั้นที่เชื่อ ผลเลยต้องหาคนผิดและจับผิดคนจึงเกิดขึ้น อย่าถามว่า ทำไมจึงจับผิดคน จริงๆแล้วเขาไม่ได้จับผิดคน เขาจับคนไม่ผิด เพราะคนคนนั้นปากไวให้ข่าวช่วยตัวเองไม่ได้ เป็นญาติก็เหมือนไม่เป็นญาติ แถมยากจนเพราะ ผู้สร้างละครคงไม่ยอมให้พวกตนโดนจับ งั้นก็จับไม่ผิดคน แต่เป็นคนไม่ผิด สมการนี้เข้าใจนะครับ ดังนั้น จึงเข้าใจได้นะครับว่า น้าคนหนึ่ง จึงเป็นคนสองซิม เดี๋ยวเป็นคล้ายมิตร เดี๋ยว คล้ายเป็นศัตรู แต่ท้ายสุด ก็ต้องเป็นศัตรูชัดเจน ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พฤหัสที่ 9 ธันวาคม 2564 บ้านพระราม 2 กรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่ 3 เมื่อเงินไม่มีก็มีปัญหา เมื่อไม่อยากมีปัญหาต้องมีเงินก่อน 11 เดือน 5 ปีชวด ชายสองคน แม้จะนับถือกันเป็นพี่เขยน้องเมีย แต่ก็เกลียดกันพอควร เพราะน้องเมียต้องการกู้เงินจากกองทุนอะไรสักอย่าง ซึ่งพี่เขยมีอำนาจอนุมัติ แต่เมื่อน้องเมียขอกู้ พี่เขยซึ่งเป็นคนตรง และคาดเดาว่าน้องเมียอยากได้เงินกู้ แต่ถ้าไม่อยากใช้คืน จึงไม่อนุมัติทำให้ทั้งสองคนเกลียดกันเข้าไส้ ช่วงนั้นเป็นช่วงเงินหายากที่สุด ไม่ใช่ช่วงนี้ถ่ายคลิปเพลินๆ ก็เงินเข้ามาเรียกว่ากินหรูอยู่สบาย เพราะเหตุการณ์วันที่ 11 เดือน 5 ปีชวดนั่นเอง เช้าวันที่ 11 ไม่ต้องทายว่าเดือนไหน มีน้องเมียสองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ทั้งสองมีธุระต้องไปเปิดบัญชีที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสกลนครซึ่งอยู่ใกล้บ้าน แม้บ้านจะอยู่อีกจังหวัดก็ตาม การเปิดบัญชี เพื่อภารกิจบางอย่างคล้ายๆเตรียมไว้รับบริจาคอะไรสักอย่างที่วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า แผนนี้ลอกเลียนแบบมาจากคดีดัง แม่วางยาให้ลูกป่วย ให้เป็นโรคประหลาด เปิดรับบริจาคได้เงินเป็นสิบสิบล้าน ท้ายสุดลูกถึงแก่ความตาย ถูกตำรวจจับได้ว่าเป็นการวางยา แต่แผนการในครั้งนี้เล่นเบาๆ แค่เด็กหายไปสัก 2-3 วัน ค่อยหาตัวเจอ แต่กว่าจะเจอก็คงได้รับเงินบริจาคมากพอที่จะใช้หนี้สินได้ให้กับหลายครอบครัว